อีกหนึ่งค่ายรถไฟฟ้าครับ VinFast ครับนะ มีเป็นตัวชูโรงเหมือนกันนะ VinFast เจ็ดครับครับผมหรือเรียกว่า วี เอฟ เจ็ด นะครับทุกคนนะครับ วี เอฟ เจ็ด คันนี้ น่าจะทำตลาดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทุกคนสำหรับ VinFast ในเมืองไทยเรานะครับทุกคนนะครับก็ต้องดูว่า เขาจะ ทำการตลาดแบบไหนอย่างไรเขาทำตลาดมาอย่างไงแล้ว VinFast จะวางตัวเองในตลาดเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนต้องลองดูนะครับตัวนี้คือ VinFast ห้าครับนะครับ VinFast ห้าเป็นรถเล็กกระทัดรัดอยู่พอสมควรครับทุกคนครับนะครับ อ่ะดูครับ ดูด้านในครับเป็นเบรกมือนะเป็นเบรกมือยกนะครับผมนะ นี่แล้วมี power outlet ด้วยนะครับ นะด้านในผมคงไม่เข้าไปนะเพราะว่าดูแคบอยู่พอสมควรนะตัวนี้ ก็ต้องดูว่า เขาวางราคาที่เท่าไหร่นะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะเนี่ยตรงเนี้ยเออแบบ นะทุกคนครับ อ่ะถ้าเข้าไปดูตรงเนี้ยนะครับอึ๊บ โอ้ยเบาะนุ่มอีกแล้วทำไมเบาะเบาะนุ่มจังแต่ตรงนี้เบาะเตี้ยไปนิดนึงนะครับทุกคนนะครับเนี่ยเบาะเตี้ยไปนิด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 นึง นะครับโอ้โหนะ อ่ะประมาณนี้ นะครับด้านหลัง ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะกว้างอยู่นะด้านด้านหลังกว้างอยู่ทุกคนนะครับ สำหรับตัว วี เอฟ ห้า นะครับ เนี่ยครับ วี เอฟ ห้า ครับ โอ้โหแล้วนี่ตัว ตัว VinFast Y ครับโอ้โหดู ไอ้หยา อันนี้เขาไม่เข้านะ <laughs> เขาไม่ได้เข้านะแต่ว่ากล้องเรายื่นเข้าได้ทุกคนดูการเปิดประตูครับ ไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยชอบว่ะอันเนี้ย เป็นกระบะครับนี่เห็นไหม กระบะลึกกระบะทรงลึกกระบะทรงแบบโหทรงรถถังกับ โอ้โห วี เอฟ วาย ครับ Y ที่แปลว่าป่าแหละทุกคนนะครับ เป็นรถต้นแบบแบบนี้นะครับดูทรงแล้วนะ เออ โหเจ๋งว่ะทุกคนชอบอันเนี้ยชอบเลย ชอบเลยชอบเลยนี่ โอ้โหเปิดแบบเปิดประตูแบบตู้กับข้าวเลยทุกคน นี่ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะทุกคนดูดิเห็นไหม ชอบจังเลยอ่ะ เออเนี่ย เปิดประตูกับข้าวเลยทุกคนดูดิเห็นไหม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  แหมอยากอยากจะเข้าไปนั่งจังเลยว่ามันให้ความรู้สึกยังไงนะ นะครับอ่าโอเค VinFast ไฟนะครับทุกคนอ่ะไป เราไปกันต่อนอกนั้นเนี่ยก็จำเป็น เป็นมีอะไรบ้างอ่ะ วี เอฟ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาง่ายๆมีหกไหมเนี่ย เหมือนมีนะ อ่าใช่ การการตลาดของเขาคือแบบ รุ่นของเขานะต้องบอกว่ารุ่นของเขาโอ้ยมีแปดด้วยนี่ มีแปดด้วยนะครับ นี่ นะครับก็เป็น VinFast สาม สาม ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็มี วี เอฟ อี สามสิบสี่ด้วยนะครับผมนะซึ่ง แล้วก็มี Y ตัว Y ตรงนี้นะครับ ก็ ต้องดูกันนะว่า VinFast จะทำการตลาด จะได้ใจคนไทยเราแค่ไหนครับทุกคนนะครับ นะไป แข่งกันเยอะมากนะครับทุกคนรถไฟฟ้าครั้งนี้ครับ เปิดตัวเพียบเลยนะครับทุกคนนะไป